พรรคคอมมิวนิสต์จีนได้พัฒนาโดรนทางทหารที่ก้าวหน้ามากขึ้น และศัตรูที่อยู่ในใจของพวกเขาคือใคร คำตอบคือประเทศสหรัฐอเมริกา ปักกิ่งได้เพิ่มการผลิตโดรนทางทหารมากขึ้น ข้อมูลนี้มาจากเอกสารที่ Epoch Times ได้รับ ซึ่งหลุดออกมาจากกระทรวงกลาโหมจีน เป้าหมายคือการสอดแนมและแข่งขันกับศัตรูอย่างสหรัฐ เอกสารจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้อธิบายวัตถุประสงค์ว่าเป็นการติดอาวุธป้องกันทางทหารของจีน และทำให้สามารถต่อสู้กับอาวุธทางทหารของสหรัฐได้ เอกสารดังกล่าวระบุว่ามีการใช้โดรนเพื่อรวบรวมข้อมูล ควบคุมและจำกัดข้อมูลของประเทศอื่นๆ สื่อจีนรายงานว่าจีนใช้งบประมาณทางทหาร ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไปกับโดรน ในขณะที่สหรัฐใช้งบประมาณ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ โดรนทางทหารกินส่วนแบ่งการตลาดของโดรนทั้งหมดในจีนถึง หนึ่งในสี่ ขณะที่ ดี เจ ไอ ยักษ์ใหญ่ด้านโดรนเพื่อการพาณิชย์ของจีนครองตลาดทั่วโลกไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บริษัทจีนแห่งนี้ถูกกล่าวโทษว่ารวบรวมข้อมูลที่ไม่จำเป็นจากผู้ใช้ เจ้าหน้าที่อเมริกันกล่าวว่าโดรนอาจส่งข้อมูลของชาวอเมริกันไปจีน ดี เจ ไอ ปฏิเสธคำกล่าวอ้างนั้น หน่วยงานตำรวจจาก ยี่สิบสอง รัฐในอเมริกาใช้โดรนของจีน เพื่อบังคับใช้แนวทางการรักษาระยะห่างทางสังคม รัฐบาลทรัมป์สั่งแบน ดี เจ ไอ ไม่ให้ซื้อสินค้าอเมริกัน โดยอ้างถึงความกังวลด้านความมั่นคง การแบนดังกล่าวส่งผลกระทบอย่างหนักต่อ ดี เจ ไอ ที่พึ่งพาส่วนประกอบของสหรัฐเป็นจำนวนมาก